สวัสดีค่ะ คุณย่าพาเข้าครัวพบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันเมนูบ้านๆแต่ทานอร่อย เชื่อว่าทุกบ้านทุกครอบครัวต้องชอบเมนูนี้ เมนูน้ำพริกกะปิสูตรข้าวหมดหม้อ มาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องหาวัตถุดิบนะคะ หาผักนะคะ แล้วก็กะปิเราซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ มีมะนาว มีผัก อันนี้เป็นผักปลังนะคะ แล้วก็เอ่อผักกูด ข้าวโพดอ่อน แตงกวา มะเขือ แล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะ ต้ม อันนี้เราซื้อมาจากตลาดทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ค่ะ เราจะนำกะปิไปย่างนะคะ ให้หอมนะคะ คนที่ไม่มีใบตองนะคะ เราก็จะใช้ เอ่อ อย่างวันนี้เราจะใช้ฟอยล์นะคะ เราไม่มีเตาถ่าน เราก็จะเอาไป ไปย่างที่กระทะนะคะ แล้วก็ห่อฟอยล์นะคะ ใครมีเตาถ่านก็ใช้ใบตองก็ได้ ตามสะดวกตามที่มีนะคะ เอาไปย่างไฟหรือเอาไปจี่ไฟนะคะ ให้หอมค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาไปอังอังกระทะนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้สุกนะคะ ให้หอม สูตรนี้ถือว่าเป็นเทคนิคสำหรับวันนี้นะคะ เคล็ดลับดีๆสำหรับวันนี้ อันนี้คือสูตรโบราณนะคะ สมัยก่อนที่ ตำน้ำพริกที่คนโบราณทำอร่อยมากค่ะ สูตรนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาตำน้ำพริกนะคะ ก็จะมีกระเทียม เราจะใส่พริกขี้หนูสวนลงไปนะคะ ตามชอบนะคะ ชอบเผ็ดเราก็ใส่ไปเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะมีมะเขือพวงนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ กะปิ ค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่กระเทียม เราใช้กระเทียมกลีบเล็กนะคะ ค่ะ ตามชอบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ พริกขี้หนูสวนนะคะ ลงไป ค่ะ แล้วก็จะตามด้วยมะเขือพวงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรือบักแข้งบ้านเรานะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ ค่ะ สูตรนี้สูตรข้าวหมดหม้อนะคะ ทานจนลืมอิ่มเลยค่ะ อร่อยมาก แล้วก็จะใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ใส่ลงไปตามชอบค่ะ อันนี้เราจะใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวนะคะ เป็นอันขั้นตอนตำน้ำพริกกะปิเนี้ยเสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการลวกผักค่ะ สารพัดผัก อันนี้เป็นผักปลังนะคะ ค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็จะใส่ผักปลังลงไปนะคะ ต้มพอสุกนะคะ ถ้าต้มนานผักจะเละทานไม่อร่อยนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วขั้นตอนนี้เราจะไม่ลืมใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เราใส่ไปค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ขั้นตอนการลวกผักไม่เกินสี่นาทีนะคะ ถ้าน้ำเดือดจัดๆ เราก็จะตักขึ้นเลยค่ะ ถ้าต้มนานไปลวกนานไปจะทำให้เละนะคะ ไม่ทานไม่อร่อยค่ะ ที่เป็นเศษเศษผักเราก็จะใช้กระชอนนะคะ ช้อนออกนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลวกผัก นี่เป็นผักกูดนะคะ ผักกูดแล้วก็ลวกเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาไม่นาน แล้วก็จะใช้ตะแกรงนะคะ ช้อนขึ้นค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อน แล้วก็เราจะเอ่อใส่หน่อไม้ลงไปด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้เพราะว่าเราซื้อมาจากตลาดนะคะ เราก็จะต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ลวกๆนะคะ ทานแล้วจะได้อร่อยนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักขึ้นนะคะ พักไว้นะคะ รอจัดใส่จานค่ะ ค่ะ ท่านใดที่ดูคลิปนะคะ ติชมเข้ามาได้ค่ะ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆ คำแนะนำอะไรดีๆ ก็มาแบ่งปันกันนะคะ ค่ะ เมนูวันนี้ เมนูน้ำพริกกะปินะคะ ทานคู่กับสารพัดผักค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ วันนี้น่าทานมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกท่านคะ การทำอาหารไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบ ความคิด และจินตนาการค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ